สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ครับผม วันนี้อยากกินไอติมจังเลยอุ้ยมีร้านไอติมนี่ว่าไปกินหน่อยดีกว่า อ้าว ในรถทำไมประตูล็อกอะ ในประตูล็อกอะ อีกไงนี่เธอจะต้องมาไล่เราด้วย พวกเขาหายไปไหนอะ แม่ไอติมกองเต็มพื้นหมดเลยอ้าว อ้าว เฮ้ยอย่าบอกนะว่า นี่มัน ร้านไอติมอะ เอาครับพ่อครัว มาตามหาเอ้ยพ่อครัว ฮะไอติมนี่นะ อยากแบบนี้ก็มาอยากกินไอติมพ่อครัวหายไปไหนเนี่ย มีอะไรด้วยเนี่ย อะไร ไพ่ แผ่นไม้ไม่ใช่ให้เลือก เราเลือกเอาอ่ะอันนี้ก็อันนี้แหละ เห็นไหม อันต้องอันนี้ต่อไปอันนี้แหละอันนี้ก็ อันสองอันอย่างเดียวเลยเหรอ โดนหนามทิ่มแทงตาย อันนี้ล็อก อ่ะ โอ้ยมีกล่องมาด้วย ไม่เคยเก็บทำความสะอาดบ้าง มีอะไรด้วย ไอติม ห้องนี้ให้ไหนเนี่ย อุ๊ยใครวะเนี่ยโอ้โหเป็นห้องผู้หญิง อะไรอ่ะ มีอะไรมาด้วย ห้องโรยไอติม โอ้โห แล้วยังมีห้องอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฉียดหน้า โอ้โหไอ ทำความสะอาดบ้างนะ เออ โอ้โห โอ้โหใครเป็นแดกกู โอ้โหนี่อะไรไหนวะเนี่ย โอ้โหใครมันแดกเรา ขอ reset ตัวได้ไหมเนี่ย reset ตัวได้ปะ เฮ้ยใครมันกินเราอ่ะ พี่ reset ใหม่อะนะ อ๋อ มันนี่เองนี่พอ เอามีอันนี้ด้วย เอานี่ห้ามโดนเหรอ ระวังไอ้พวกนี้มันไปก่อน โอเคแล้วก็โดนเลย โอ้โห โดน เฮ้ย อย่ากินผม โดนพ่อครัวกินด้วยนะคะผม เฮ้ย เราจะต้องไปหาทางออกให้ได้ โอ้โห มีทั้ง โอ้โห โดนน้ำกรด พ่อครัว อันนี้อะไรวะเนี่ย ฆาตกรเหรอ โอ้โห ฆาตกรมะเนี่ย โอ้โห โคตรยาก อันนี้ยากนะ อันนี้ยาก อันนี้ยากนะครับ นี่คือโดด ระวังเส้นนี้ด้วย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เหมือนหนีออกมาจากโรงพยาบาลเถื่อนเลย มีปะการังนี้ด้วย ต่อไปเราจะมาตรงนี้ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย อุจจาระเหรอ อุจจาระปะเนี่ย น้องๆก็บอก โอ้โห อันนี้ยากนะครับ ยากมาก ปึ๊บ ยอ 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 โอ้โห รอด เล่นมา 5 นาทีเองนะเนี่ย นี่ได้มาอะไรเนี่ย ลองนี่มันคือท่อระบายน้ำนะเนี่ย จำไม่ผิดนะครับ Checkpoint วิ่งกระโดดเลย เห็นไหมล่ะ โอ้โห นี่ก็ท่อระบายน้ำ น้ำกรดอะไรวะเนี่ย เรายังไม่ได้ออกจากพ่อครัวเลย เฮ้ย เฮ้ย เราออกมาแล้ว เย้ เราออกมาแล้ว วู้ นี่อะไรเนี่ย เรนโบว์เป็นสีด้วย โห ทั้งหลายสี ค้าง วู้ เย้ ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่นั่นได้แล้วโว้ย คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ